สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนะฮะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กินข้าวเช้านะครับ วันนี้ก็มีโตรสด่วนนะครับ เอาไปนึ่งนะฮะ เอาไปนึ่งแล้วก็จะกินกับแจ่วน้ำปลานะครับ แจ่วน้ำปลา พอดีว่าไม่มีพริกสด มนก็เลยเอาทำเป็นแจ่วน้ำปลานะครับ แล้วก็อันนี้ก็ปลาจูภูเขาทอดนะฮะ ที่มนหามาไล่นะ บ่าวปังเขาไปหากัน แล้วก็อันนี้ก็คือเนื้ออึกตุ๋นนะครับ เนี่ย เนื้ออึกตุ๋นค่ะ ถั่วพูอะ เอาถั่วพูยังไปอะ กะคือกองก็ไม่ไปไหน มาครับพี่น้อง พอดีว่ามีคนมาขายกับข้าวนะครับ ก็เลยน้องลืมไปซื้อ มาเลยครับ นี่ก็คือเนื้ออึก เนื้อเสือร้องไห้ตุ๋นนะครับ เนี่ยจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ อร่อยมากๆ นี่แหละชอบสเต็กเหรอ นะครับ อร่อยมากๆ เนื้อเสือร้องไห้ เนื้ออึกหยวนนะ มนไปซื้อเป็นกระดูกแบบนี้ แบบตัดออกมาทั้งผุดทั้งแผ่นเลยครับ แล้วก็ตุ๋นทั้งกระดูกด้วย ใส่กระเทียม อร่อยมากๆ นะครับ ขออนุญาตใช้มือนะครับ มา เดี๋ยวกิน หนอนไม้ไผ่ ปลาจูภูเขาทอด อร่อยทุกอย่างครับ มิมี่ หนูอยู่เฉยๆ ก่อนนะ ลูกกินไปแล้วเมื่อกี้ น้องเดินไปซื้อของนะครับ เนื้อเสือร้องไห้ตุ๋นนะฮะ หอม หวาน เผ็ดมาก นะฮะ อันนี้คือทำมาจากถั่วเหลืองนะครับ เอาไปทอดเหมือนกับข้าวเกรียบอะ แต่ก็เป็นทำมาจากถั่ว
วันนี้เฮ็ดถั่วพู
นี่ครับ
นี่
อันว่าพริกเผ็ดๆ อ่ะ ไม่เอา ตัวรถด่วนนะครับ มีคลิปด้วย ตอนเมื่อวานไม่ได้บอกว่าเขามาตัด แต่เขาบอกว่าเขาไม่มีเวลามาร่วมวงด้วยนะครับ มันก็เลยเอามากินให้ดู กับข้าวเนี่ยแซ่บทุกอย่างครับ แซ่บทุกอย่างจริง เนี่ยกระดูกแบบนี้ เอาไปตุ๋นอร่อย ให้มิมี่
วางมันก่อน
ถ้าเป็นประเทศไทยอ่ะ ถ้าทอดกรอบๆ อ่ะ มันจะไม่ค่อยมีอะไรอาจารย์นะฮะ มนว่า แต่แล้วแต่ส่วนบุคคลนะครับ เพราะฉะนั้นเวลากัดเข้ามาข้างในมันจะเต็มๆ เลย เสือร้องไห้ตุ๋นใส่มะเขือเทศนะครับ น่า ปลาจูภูเขา ออกมันๆ กินกับแจ่วพริกป่น น้ำพริกสด พริกแห้ง สุดยอดแล้วครับ ถ้าเป็นเนื้อที่ไม่ติดมัน เอามาตุ๋นอ่ะ มันจะไม่แซ่บ ถ้าตุ๋นตำใส่กระดูกไปด้วยนะ มันก็จะเปื่อย น้ำในกระดูกอ่ะ มันก็จะเป็นน้ำที่รสชาติที่อร่อยมากครับ เนี่ย ปามาเอา ปอปรุงกำนึ่งนะครับ ครับ แตกตึบๆ ในปาก กินได้อะ ปลาทอดเขือมา ว่าใครกินน่ะ ไปเอาละ จัดการนะ กัดชัวร์ เนี่ย เนี่ย ปลาจูผัด จะมีคลิปหาปลา แล้วก็คลิปกินนะครับ มีหลายขั้นตอน พี่น้องจะได้รู้ว่าปลามาจากไหน รู้ที่มาที่ไปนะครับ มาเถอะครับพี่น้องเนาะ วันชีวิตคนไตต่างแดน เราจะลาพี่น้องไปก่อนครับ สำหรับคลิปกินเนื้ออึกหย่อนตุ๋นนะครับ หรือว่าเป็นเสือร้องไห้ กระดูกเสือร้องไห้ต้มหรือว่าตุ๋นนะครับ ก็อร่อยมากนะครับ กับน้องเลินก็บ่าวปังนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ให้กำลังใจในแฟนเพจและในยูทูบเลยครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ